ข่าวดี รับปี 2565 ธกส.จัดนาทีทอง ลดดอกเบี้ย ลดค่าปรับ คืนเงินให้ลูกค้า เริ่ม 15 ธันวาคมนี้ สวัสดีค่ะ เข้ากลางเดือนสุดท้ายของปี 2564 กันแล้วนะคะ คลิปนี้มีข่าวดีส่งท้ายปีเก่ามาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ทราบกันอีกแล้วค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของธกส.รีบมาฟังกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังข่าวดีนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องกันคนละ1ไลค์ด้วยค่ะ ธกส.จัดแคมเปญพิเศษ ใช้วงเงินถึง 1,200 ล้านบาท เป็นของขวัญปีใหม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลูกค้าธกส.จึงจัดมาตรการโครงการชำระดีมีคืน โดยคืนดอกเบี้ย20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ให้กับลูกค้าธกส.และยังมีโครงการนาทีทอง ลดดอกเบี้ยสู้โควิด โดยลดดอกเบี้ยที่ค้างชำระสูงสุด50%เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ และบรรเทาภาระทางการเงินให้กับลูกค้า ช่วยเสริมสภาพคล่องในการใช้จ่ายในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะ พร้อมทั้งสนับสนุนสินเชื่อใหม่ในการฟื้นฟูและพัฒนาอาชีพเพื่อสร้างรายได้ โครงการนี้นะคะจะมีระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 จนถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ค่ะ ผู้จัดการธนาคารธกส.ได้เปิดเผยว่านะคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่เป็นระยะเวลานาน ส่งผลกระทบทั้งด้านเศรษฐกิจและก็สังคม โดยในภาคเกษตรกรได้รับผลกระทบในเรื่องของราคา ผลผลิตตกต่ำ และบางส่วนลูกหลานถูกเลิกจ้างงาน ทำให้รายได้ลดลง ซึ่งที่ผ่านมานะคะธกส.ก็ได้ดำเนินโครงการพักชำระหนี้และก็ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้านะคะตามศักยภาพ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็ลดความกังวลในด้านภาระหนี้สินกันแล้วนะคะ และเพื่อเป็นการเสริมสภาพคล่องในการลงทุนและการจับจ่ายใช้สอยในช่วงเทศกาลปีใหม่ ธกส.ได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ค่ะจำนวน 2 โครงการนะคะ ได้แก่โครงการแรกค่ะ โครงการชำระดีมีคืน ปีบัญชี 2564 สำหรับลูกค้าทั่วไปที่มีหนี้คงเหลือ ณ วันที่ 31 ตุลาคม 2564 ยกเว้นหนี้เงินกู้โครงการที่ได้รับชดเชยดอกเบี้ยตามนโยบายของรัฐนะคะ ที่ชำระหนี้ตามกำหนดเวลา โดยธนาคารนะคะจะคืนดอกเบี้ยเข้าบัญชีเงินฝากของลูกค้าโดยตรงค่ะ20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริง ไม่เกินรายละ 1,000 บาท วงเงินงบประมาณนะคะอยู่ที่ 1,200 ล้านบาทนะคะ โดยจะมีเกษตรกรนะคะได้รับประโยชน์ในส่วนนี้อยู่ที่ 4.1 ล้านรายค่ะ โครงการที่ 2 นะคะ โครงการนาทีทองลดดอกเบี้ยสู้โควิด ปี 2564 สำหรับลูกค้าที่มีภาระหนี้สินคงค้าง หรือลูกค้าที่ปรับปรุงโครงสร้างหนี้ ณ วันที่ 31 ตุลาคม 2564 โดยธกส.จะลดดอกเบี้ยให้กับลูกค้าใน 4 กรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 นะคะ ชำระหนี้เสร็จสิ้นเป็นรายสัญญา หรือกรณีเป็นสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ โดยธนาคารจะลดดอกเบี้ยที่ค้างชำระ รวมถึงดอกเบี้ยปรับที่มีนะคะ ให้ไม่เกิน50% ณ วันชำระหนี้ค่ะ กรณีที่ 2 ชำระดอกเบี้ยได้เสร็จสิ้น แต่ไม่สามารถชำระเงินต้นได้ จะลดดอกเบี้ยค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับที่มีอยู่นะคะ30%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงค่ะ ส่วนกรณีที่ 3 นะคะชำระดอกเบี้ยได้บางส่วน จะลดดอกเบี้ยค้างชำระ รวมถึงเบี้ยปรับที่มี20%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงค่ะ และกรณีที่ 4 นะคะ กรณีกลุ่มเกษตรกรมีลักษณะเป็นสหกรณ์ นิติบุคคล กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่ชำระดอกเบี้ยได้เสร็จสิ้นหรือบางส่วน จะลดดอกเบี้ยค้างชำระรวมถึงเบี้ยปรับที่มี10%ของดอกเบี้ยที่ชำระจริงค่ะ ทั้งนี้นะคะเมื่อชำระหนี้แล้วค่ะ ลูกค้าสามารถรับการสนับสนุนสินเชื่อใหม่ เพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพ รวมถึงการฟื้นฟูอาชีพเพื่อสร้างรายได้ได้ใหม่ทันทีค่ะ แต่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของธกส.ด้วยนะคะ ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถยื่นความประสงค์ได้ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2564 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center ค่ะ 02-555-0555 ค่ะ ฟังกันแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ นับว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีกันเลยค่ะสำหรับลูกค้าธกส.ได้ทั้งส่วนลด ทั้งลดค่าดอก ลดค่าปรับ และโครงการนี้นะคะสามารถบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับลูกค้าธกส.ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่อยู่ในเงื่อนไขต่างๆ ต้องการเข้าร่วมโครงการค่ะ 15 ธันวาคมนี้แล้วนะคะ เข้าไปติดต่อที่ธนาคารธกส.ใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารข่าวดีกันไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อข่าวสารกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ